สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าค่ะ
ค่ะสวยเด้อ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะและสวัสดีสวยๆลูกสวัสดีค่ะ
เอ้ยเนี่ยใจยินดีรถ
นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่พาพี่พอใจไปเดินเที่ยวนะคะ รถมานะคะหลบรถก่อนนะคะ ไปกันค่ะพี่พอใจเราไปกันนะคะเดมอนครับสวัสดีครับก่อน วันนี้ไปไหนครับ ไปไหน
เอาน้อง
น้องพอใจไปไหนครับ
เอาน้องพอใจไปกินหญ้า
ไปบ้านปู่
ไปบ้านปู่กินหญ้าบ้าน
ค่ะ กินหญ้าบ้านปู่ เดินเที่ยวนะคะ วันนี้พาพี่พอใจไปเที่ยวบ้านปู่นะคะ พ่อกินตลอดทางเลยนะคะ
สูงสูง มา
นี่นะคะ น้ำแห้งแล้วนะคะ จากเมื่อก่อนน้ำเยอะนี่แห้งแล้วนะคะ เริ่มแห้งอีกแล้วค่ะ พี่พอใจเราฝึกเดินกันนะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำมูลนะคะ นี่นะคะ ทางเข้า บ้านทะม่วงนะคะ นี่นะคะเป็นน้ำนี่ค่ะ นะคะพาพี่พอใจพักก่อนนะคะ พักก่อนเนาะพี่พอใจพักให้หายเหนื่อยก่อน พักก่อนค่ะพักก่อนนะคะ
ร้อนร้อน
เอา
พักก่อนค่ะพี่พอใจพักก่อนลูก
พักศาลาริมทาง
พักศาลาริมทางก่อนลูก นั่งพักก่อนนะคะ เดี๋ยวพาพี่พอใจพักก่อน
เอานี่เอา สวัสดีค่ะสวย เอานี่เอา
สวัสดีค่ะก่อนพี่พอใจสวัสดีค่ะ อยากไป
สวัสดีค่ะสวยเลย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ
สวย สวย เอานี่เอา เอาเนี่ย เนี่ย มามามา มา
ไปค่ะ เดินต่อนะคะไปกันต่อนะคะ
ก็วางเหมือนเดิมเนี่ย
ไปไดมอนด์ครับเดินก่อนแม่
มามามา มา มา
ลูลูเลน่าลูลูเลน่าลูลูเล
พี่ไดมอนด์ไปไหนก็ไปด้วยตลอดเลยนะคะ
มา นี่ ฮะ ฮะ ลุงเต็มมาแม่ที่มี ตอนนี้แม่ยายก็เลยเต็มเดิน มี
ลูกไปกับพี่รถมาลูก
ไปมาเด้อ พี่มา
ตั้งตา
ใช่ นี่นะคะ อันนี้เป็น เริ่มเข้าหมู่บ้านท่าม่วงแล้วนะคะ เข้าหมู่บ้านท่าม่วงนะคะแล้วก็มีร้านค้าชุมชนด้วยค่ะตรงนี้เป็นร้านค้าชุมชนค่ะ
แม่ไม่หิวน้ำ แม่ไม่หิวน้ำ
จ้าปะนะเฮ้ย
แม่ไม่หิวน้ำ
เดี๋ยวคนครับไปถึงบ้านปู่ก่อน เนี่ยค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านท่าม่วง เริ่มจะเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ วันนี้พี่พอใจไม่ค่อยมีเสียงเลย
เราสิ เราน่ะ
อ้าวมีเสียงซะแล้ว
อันนี้ดาวรู้ดาว นี่ดาวรู้ดาวนี่
เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ
ปีឆ្នាំ ជាងហើយ បាទ
ปีสนามจริงจ้ะ
ឆ្នាំជាងហើយ
ก็เป็นหมู่บ้านท่าม่วงนะคะ
ฮะ
ไปในมอนไป
สวัสดีครับ
ไหนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ในมอนจะไปไหนครับ
โอ้ช้างไปกินหญ้าที่บ้านของปู่
เอาช้างไปกินหญ้าที่บ้านคุณปู่ครับ
แม่
บ้านคุณปู่กิโลนะพ่อ
กิโลกว่า
บ้านคุณปู่กิโลกว่านะคะห่างจากบ้าน น้องพอใจนะคะกิโลกว่า อ๋อ เดมอนทำอะไรนี่ มาถึงทางเข้าหมู่บ้าน ซอยเข้าหมู่บ้านคุณปู่แล้วนะคะ
ไปทางนี้ไปทางนี้
ทางไหนครับ นี่นะคะ
เอานี่ ไป
นี่นะคะ ทางเข้าบ้านคุณปู่แล้ว น้องรุ่งมาน้องพอใจมาเยี่ยมคุณปู่ค่ะ มาเยี่ยมคุณปู่นะคะวันนี้ นี่นะคะ บ้านคุณปู่ มีคนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ นี่นะคะถึงบ้านคุณปู่แล้วนะคะอยู่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่ครบเลยค่ะอัน พี่พอใจสวัสดีคุณปู่หน่อยเร็วพี่พอใจเร็วเร็ว พี่พอใจสวัสดีคุณปู่หน่อย
สวัสดีค่ะสวยเลยสวัสดีค่ะสวยสวัสดีค่ะสวยเลย สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีคุณปู่หน่อยสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะสวยเร็วสวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะสวย
โดดคาดไลเนาะ
ตอนนี้เรามาเปื้อนไหนนี่
สวัสดีคุณปู่หน่อย
เรา มี
ค่ะบ้านคุณปู่นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
พบมีไหม
Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเราชมคลิปของเราในครั้งต่อไปค่ะ
แต่โอนมีตัวนี้ ก็ตามปูเจือ ฮะ
สวัสดีค่ะ